ลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์พา Louis Vuitton ขึ้นอันดับ 1 Top Brand ด้วยมูลค่า EMV สูงสุดในงาน Met Gala ปี 2025 เรียกว่างาน Met Gala ปี 2025 ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งถึงพลังที่ไม่มีใครทัดเทียมในวงการดิจิทัล โดยจุดประกายการสนทนาออนไลน์ครั้งใหญ่และสร้างมูลค่าสื่อที่ได้รับ Earned Media Value หรือ EMV สูงถึง 552 ล้านดอลลาร์ ด้วยอัตราการมีส่วนร่วมเฉลี่ยที่น่าประทับใจที่ 8.5%ซึ่งงานในปีนี้ตอกย้ำบทบาทของกาล่าในฐานะเวทีระดับโลกด้านแฟชั่น วัฒนธรรม และอิทธิพลทางดิจิทัล โดยต่อยอดจากโมเมนตัมอันแข็งแกร่งที่เห็นได้ในปี 2024 ซึ่งงาน Met Gala ปีนี้จัดขึ้นภายในธีม Superfly Tailoring Black Style โดยเปลี่ยน Instagram ให้กลายเป็นรันเวย์เสมือนจริง ซึ่งเหล่าคนดังผู้มีอิทธิพลและแบรนด์ต่างๆ จะมาแบ่งปันลุคสุดเท่ และช่วงเวลาเบื้องหลังที่ดึงดูดคนได้นับล้านคน โดยผลกระทบทางดิจิทัลนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างผู้เข้าร่วมงานและสื่อ และจากการรายงานของสื่อดังอย่าง Lefty น้องลิซ่าศิลปินระดับโลกจากไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในงาน Met Gala ปี 2025 หลังจากปรากฏตัวในลุคสุดหรูจาก Louis Vuitton พร้อมดึงดูดสายตาวงการแฟชั่นและโซเชียลมีเดียทั่วโลก ส่งผลให้ Louis Vuitton กลายเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ หรือ EMV Earned Media Value สูงที่สุดในงานปีนี้ ซึ่งตามรายงานจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลแฟชั่นชื่อดัง Lefty พบว่า Louis Vuitton มีมูลค่า EMV สูงถึง 27.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 902 ล้านบาท ซึ่งมาจากการกล่าวถึงบนสื่อออนไลน์ การโพสต์บนโซเชียลมีเดีย และกระแสตอบรับทั่วโลก โดยเฉพาะภาพของลิซ่าในงาน Met Gala กลายเป็นไวรัลทันทีหลังจากที่เธอปรากฏตัวบนพรมแดงค่ะ ซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกในงาน Met Gala ของน้องลิซ่าก็สามารถชิงพื้นที่สื่อให้ผู้คนได้พูดถึงจนติดอันดับหนึ่ง และยังสร้างประวัติศาสตร์ให้แบรนด์ โดยเป็นผู้ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของแบรนด์ Louis Vuitton จากการโพสต์เพียงหนึ่งครั้ง ซึ่งก็สร้างยอดมูลค่าทางสื่อหรือ EMV ให้แบรนด์มากถึง 15.3 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 503 ล้านบาท และสามารถพาแบรนด์ Louis Vuitton กลับมาคว้าอันดับหนึ่ง Top Brand ของ Met Gala ปี 2025 ได้สำเร็จค่ะ ส่วนการจัดอันดับคนดังที่สร้างมูลค่าสื่อ หรือ EMV สูงสุด น้องลิซ่าติดอยู่ที่อันดับ 4 จากการโพสต์และการแท็ก Louis Vuitton แค่หนึ่งโพสต์ค่ะ ซึ่งงานนี้ผู้เชี่ยวชาญในวงการแฟชั่นได้กล่าวชื่นชมน้องลิซ่าว่า ไม่เพียงแค่เป็นศิลปินเคป๊อปแต่เธอคือตัวแทนของพลังแห่งวัฒนธรรมเอเชีย ในเวทีแฟชั่นระดับโลก และการที่เธอสามารถผลักดัน Louis Vuitton ขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้ เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงอิทธิพลของเธออย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นการตอกย้ำและเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของน้องลิซ่าในฐานะ global fashion icon และเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของศิลปินเอเชีย ที่สามารถสร้างอิทธิพลระดับโลกได้อย่างมั่นคงค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ